อะไรกันวะเนี่ย คนตั้งเยอะตั้งแยะแม่งหายไปไหนหมดวะเฮ้ย มันไนท์คลับหรือป่าช้าวะเนี่ย แม่งเอ้ย
คุณชายค่ะ นี่ลือตาบอดหรือหูหนวกกันแน่ ทุกคนที่นี่ เขาไปบ่อนที่เหลียวกันหมดแล้ว ตอนนี้ ก็คงเหลือแค่เราสองคน ที่ยังหาอะไรทำไม่ได้
เฮ้ย ทำไมจะหาอะไรทำไม่ได้แล้วเรื่องสนุกมีตั้งเยอะแยะ
จริงเหรอ
จริงสิ คนสวยอย่างลือเนี่ยนะ วัวเบสี่รับรองไม่โกหกแน่นอน
ก็พูดไป ถ้างั้นก็
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง